ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านครับผม วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของอาจารย์จรัลมโนเพ็ชรมาฝากกันอีกเพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงหนุ่มเชียงใหม่นะครับ เมื่อวานผมเล่นเพลงสาวเชียงใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ วันนี้ก็เป็นเพลงหนุ่มเชียงใหม่เล่นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเมโลดี้การเดินคอร์ดเหมือนกันนะฮะต่างกันที่ ใช้ Capo คาด fret ที่4นะครับ Capo คาด fret ที่ 4 คอร์ดที่ใช้ C A minor D minor G7 นะครับคอร์ดก็เหมือนสาวเชียงใหม่นะฮะ แต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยจะเป็น คีย์ E นะครับ E E นะฮะ จับแบบ C แต่เสียงที่ได้ยินจะเป็น E นะครับ <coughs> การเล่น Intro ก็เหมือนกันฮะคอร์ดก็อันเดียวกัน เดี๋ยวผมเล่นให้เพื่อนๆได้ ดูเป็นไอเดียก่อนนะฮะแล้วค่อยมาคุยในรายละเอียดกันนะครับ อายเป็น คนเวียงเจียงใหม่ ใครอยากมีใจ คือสาวต่างแดน ยังสน ยังโสดหนุ่มแน่นใครอยากมีแฟนกับเขา สักคน ที่ทางตีนากว้างใหญ่ มีสวนลำไยอยู่ติดถนน ในเมืองมีไก่ขนมน มีงัวปูโตนมีห่านคอยาว ชมพู่ก็ดกแดงจีสตอเบอรี่หอมเหมือนแก้มสาว ผักกาดกับมะเขือยาวอายคนขาวขาวบ่จุหลอกไผ ลำไย บ่ใจลิ้นจีถ้าอยากหูดี ฮือหายข้องใจ เจิญเลยมาแอวเจียงใหม่ มาเป็นขวัญใจ ของอ้ายคนเวียง ครับเพื่อนๆ เพลงนี้ก็เล่นง่ายเหมือนเพลงสาวเชียงใหม่เป๊ะนะครับเหมือนกัน <coughs> แต่เราจะไม่ค่อยได้ยินเพลงนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยได้ยินเพลงนี้ว่าเอ๊ะมันมีด้วยหรือนะครับมีครับ เพลงหนุ่มเชียงใหม่นะฮะ Capo คาดเฟสที่4นะครับคอร์ดที่ใช้ มี C A minor D minor G7 นะครับทีนี้วิธีการเกาหรือ picking form นะครับก็เหมือนกันกับสาวเชียงใหม่นะ เบส3 2 3 1 2 3 2 เบส นะครับเบส3 2 3 1 2 3 2 เบส หรือเบส3 2 3 1 3 2 3 เบสเหมือนกันครับได้หมดนะครับ ทีนี้การ intro นะเพื่อนๆการ intro ก็ จับคอร์ด C นะครับจับคอร์ด C เบสมือขวา1กับ5นะครับ นิ้วก้อยจะลงมาทำงานนะครับ เสียงแรกก็คือเบสสายที่5กับสายที่1พร้อมกัน นะครับพอมา A minor ปุ๊บนิ้วก้อยเข้ามาทำงานสายที่2อีกนะครับดูใหม่ พอลงมา D minor นิ้วชี้ก็จะทำงานนะครับ พอ D minor เนี่ยมันก็จะมีการ สไลด์นิ้วก้อยนะครับ สไลด์นิ้วก้อยช่อง3เนี่ยสไลด์มา 5แล้วกลับมา C นะครับ ก็จบนะครับเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆสำหรับ มือใหม่เนี่ยเหมาะที่จะหัดเพลงพวกนี้นะครับเพราะคอร์ดมันง่ายเป็น4คอร์ดหมุน ธรรมดาคอร์ดง่ายจังหวะง่ายเกาง่าย นะครับไม่มีอะไรสลับซับซ้อน ไปเกาเพลงอุ้ยคำนี้ก็หงายท้องนะครับเพื่อนๆอุ้ยคำจะเกายากนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูใหม่นะครับเพื่อนๆ อ้ายเป็น คนเวียงเจียงใหม่ ใครอยากมีใจ ฮือสาวต่างแดน ยังสน ยังโสดหนุ่มแน่นใครอยากมีแฟนกับเขา สักคน ที่ทางตีนากว้างใหญ่ มีสวนลำไยอยู่ติดถนน ในเมืองมีไก่คนมน มีงัวปูโตนมีห่านคอยาว ชมพู่ก็ดกแดงจีสตอเบอรี่หอมเหมือนแก้มสาวเลื้อย ผักกาดกับมะเขือยาว อายคนขาวขาวบ่จุหลอกไผ ลำไย บ่ใจลิ้นจีถ้าอยากหูดี ฮือหายข้องใจ เชิญเลยมาแอวเจียงใหม่ มาเป็นขวัญใจ ของอ้ายคนเมือง ผู้ก็ดุกแดงจีสตอเบอรี่หอมเหมือนแก้มสาวผักกาดกับมะเขือยาวอ้ายคนขาวขาวบ่จุหลอกไผ ลำไยบ่ใจลิ้นจีถ้าหากรู้ดี หายข้องใจ เชิญเลยมาแอวเจียงใหม่ มาเป็นขวัญใจ ของอ้ายคนเมือง ครับเพื่อนๆเพลงนี้เล่นง่ายมากครับง่ายจริงๆนะ ทั้งสาวเชียงใหม่หนุ่มเชียงใหม่เล่นเหมือนกันเป๊ะเมโลดี้เหมือนกันเป๊ะ การเกาเหมือนกันเป๊ะนะครับต่างกันที่โทนเสียงนะ สาวเชียงใหม่ไม่มี Capo แต่หนุ่มเชียงใหม่ Capo คาดเฟสที่ 4 จะตรงกับแผ่นนะครับ จับคอร์ดเหมือนกัน ก็ นำมาฝากเพื่อนๆกันยังไงก็ลองฝึกกันดูนะครับสวัสดีครับผม